ล้างเห็ดช่วยแม่จ๋าครับ ล้างดีๆ ลูก มาเพิ่นล้างเห็ดพูน คักขนาด ล้างเห็ดครับ ล้างดีๆ นี่ โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้องพู้นน่ะ ให้เบิ่งแหน่ หน่วยห้าวบานนี่จ้า พู้นน่ะ เบิ่งลูกชายล้างเห็ดซอยเด้อพู้นน่ะ ล้างให้มันสะอาดก่อนนะลูกนะ นี่เห็นไหม มันหัวแต่แตกออกมาแม่จ้า เพื่อนๆ พู้นน่ะ โอ้ย ผู้ล้างเห็ดให้แหน่เบิ่งแหน่ ล้างดีๆ ลูก ล้างดีๆ นี่จ้า พวกนี้มันกำลังออกมาใหม่ๆ จ้ะนี่ กำลังแตก อันนี้อ่อนเด้จ้ะ พู้นน่ะ ขออ่อน ล้างดีๆ ก่อนค่ะ นี่จ้ะ พู้น ผู้ล้างเห็ดซอยข่อยพู้นพี่น้อง โอ้ย ขี้มูก ล้างก่อนลูก ล้างดีๆ ก่อน เออ ล้างดีๆ โอ้ย พี่น้องนี่ ล้างก่อน
เอามานี่ เอารถผู้ร้ายก่อน ผู้ร้ายเนี่ย
เนี่ย ล้างดีๆ นี่ ล้างทีละลูก ล้างทีละไข่นี่ ไข่เห็ด
ครับ พี่ไข่
ครับ เก่ง ล้างดีๆ มันจะร่วง จะไข่ใหญ่ๆ นะ นี่ โอ้ย พี่มิกล้างเห็ดช่วยจ๋าเลย ยิ้มหวานสิ ยิ้มหวาน ไม่ใช่ยิ้มเนี้ย ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆ ยังไง ยิ้มหวานๆ ไหม ยิ้มหวานๆ ไหนยิ้มหวานๆ ยังไง นี่ไง ยิ้มหวานๆ อย่างนี้ลูก ยิ้มหวานๆ เอ้ย หล่อ สุดหล่อแม่ ก่อนคำ บอกว่ายาก ใครพูดยากบอกแม่สิ พี่มิกล่ะ
แม่
กำลังขึ้นแม่จ้ะ กำลังแตกใหม่ เห็ดเผาะก็ได้ ไม่ ยังไม่สะอาดเลย ไม่ดี